สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่าน ดีเดย์นิว ช่องข่าวสาร สาระ และความสุขสนุกขำขันครับผม วันนี้มานำเสนอในข่าวที่ว่า อีว่าหลกก็หลก ไม่หลกก็ได้ เพราะว่าข่าวนี้มันเกิดขึ้นที่เมืองจีนครับผม ว่าแขกที่ว่าไปในงานนั้น งง คือว่าสงสัยกันจังว่าไซที่เจ้าบ่าวนี้ ยืนหน้างอคอหักทั้งงาน ไม่เงยหน้าเงยตาขึ้นมายิ้มแย้มรับแขก ขึ้นไปยืนบนเวที พิธีกรกล่าวไรก็ไม่สนใจ ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียว เอามือกุมกันไว้สองข้าง แล้วก็ยืนก้มหน้า ไม่แหลงไม่จา ซึ่งก็มัน พอถ่ายภาพออกไป พอเขาขึ้นมาครองมาลัย ถ่ายภาพออกไป เจ้าบ่าวก็ยืนคอหักอยู่อย่างเดียว คือว่าไม่สนใจอะไรทั้งเพ ซึ่งว่าคนก็เอาไปซุบซิบกันเลยนะ คือว่าคนอย่างว่านี่ไม่ว่าประเทศไหนเมืองไหนคิดว่า ถ้าพอเห็นในเรื่องพันนี้แล้วต้องได้ซุบซิบกัน มึงก็ปองปาก คนนู้นก็ปองปาก คิดกัน <laughs> จนว่ามา เจ้าบ่าวนี่สงสัยถูกพรือบังคับแต่งงานวะ หรือว่าทำเขาท้องแล้วเขาจับติดปะเนี่ย ถึงต้องบังคับให้แต่ง ถึงไม่เต็มใจแต่ง จึงก็เลยมายืนอยู่ปะนั้นนะ พอเป็นพิธี ในใจเขาคิดปะนั้นนะ แต่ไอ้คนนู้นก็ว่า กูว่าไม่ใช่ เจ้าบ่าวนี่ สงสัยว่า อีไม่ค่อยเต็มใจไหมเรา คือปะนี้เลย คือว่าบางทีก็ถูกจับแต่งเนี่ย ซึ่งก็บางทีก็แบบว่าไม่พอใจแต่ง ปะนั้นเนี่ย นินทากัน ซุบซิบมันไม่ใช่นินทา แต่ว่าซุบซิบกันเนี่ย คือว่าเขาเชิญมาร่วมงานก็มาเนี่ย แต่ว่ามาแล้วก็เห็นปะนั้นก็ซุบซิบกันนิดนึง พอได้แหลง พอได้คุยกัน ซึ่งพอว่าความจริงมันปรากฏ มันไม่ใช่พี่น้อง ไอ้ที่ว่าเจ้าบ่าวยืนเอามือกุมกันอยู่ ก้มหน้าก้มตาอยู่ตลอดเวลา จนว่าเขาไปลือกันทั่วทีปทั่วแดน ถ่ายรูปกันไปแล้วก็ว่าเอาไปแชร์กันนี่ว่า ว่าไปงานแต่งนี่มา ไปงาน คนนู้นก็ว่ากากุยโชว์รูปด้วยว่าไปงานแต่ง พอถึงเวลาที่ไหนได้ เจ้าบ่าวไม่เงยหน้ามารับแขกเลย ไม่ยิ้มไม่หัวกับใครเลย เอาแต่ยืนก้มหน้าอยู่ ซึ่งสุดท้ายแล้ว เพราะว่ามันเป็นข่าวเป็นคราวเข้าไป คนแชร์ภาพออกไปในโซเชียลนั้น คนแชร์ภาพเข้าไปในเฟซบุ๊ก คนโน้นก็อีโบ คนนี้ก็อีโบ พอแชร์ภาพลงไปในเฟซบุ๊กมั่ง ไอจีมั่ง อินสตาแกรมมัน พอถึงเวลาก็มาเปิดเลย ซึ่งก็มันลือกันไปแล้วว่า คนไปคอมเมนต์กันว่า สงสัยถูกบังคับแต่งงาน ไม่เต็มใจ ซึ่งก็มายืนอยู่แบบว่า ไอ้พอเสร็จพิธียืนไปงันๆ เนี่ย ซึ่งนี่เพราะว่าเจ้าสาวเห็นข่าวแล เห็นบอกเขาแชร์กันไป ซึ่งก็เป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมา พอแชร์ไปเป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมา ซึ่งก็เข้ามาสัมภาษณ์เลยว่า ที่ไซที่เป็นปะนั้นแล้ว มันจริงไหมที่เขาไปลือกันว่าเจ้าบ่าวถูกบังคับแต่งงาน ไม่ใช่เต็มใจมาแต่งนี่ แต่ว่าถูกเจ้าสาวมันบังคับไปแต่งงาน หรือว่าญาติพ่อแม่เจ้าสาวบังคับให้แต่ง ก็เลยต้องมาแต่ง ปล่อยเป็นพิธีไอ้เสร็จไอ้จบๆ ปะนั้นนี่ ซึ่งว่าพอว่ามาสัมภาษณ์เจ้าสาว เจ้าสาวนี่หัวเราะแตกไป เจ้ากลิ้งอยู่ว่า ไม่ใช่เด้ ไอ้ที่เติ้นไปแหลงกัน ไอ้ที่เติ้นไปนินทากัน ไอ้ที่เติ้นไปแชร์กันแล้ว ถึงก็คอมเมนต์กันต่างๆ นั้น มันไม่ใช่ ไอ้จริงๆ แล้วก็คือว่า เจ้าบ่าวนั้นหิวข้าวนี่ เหนื่อยมาละวันเหนื่อย คือว่าปล้ำตั้งแต่เล็กว่าเหนื่อย นอนก็ไม่ค่อยได้นอน พักผ่อนก็ไม่เต็มที่ ถึงยกขึ้นมาต้องมาแต่งตัวแต่งหล่อ ทั้งเจ้าสาวเจ้าบ่าว ยกขึ้นมาแต่เช้า กินอะไรก็ไม่ได้กิน ถึงอยู่กันจนเย็นย่ำค่ำจนใจยานี่หว่าเนี่ย ถึงน้องงานเลี้ยงกลางคืนแล้ว พอมาเลี้ยงกลางคืน ถึงก็หนุกกันแล้ว บนนี่ว่างานก็หนุกก็หรอยกัน แต่ว่าเจ้าบ่าวนี่ว่า กูไม่ไหวแล้ว กูเหนื่อยนี่ ถึงอีไปกินก็ไม่ได้กิน เพราะว่าคนนู้นก็ว่าเดี๋ยวถ่ายรูปแล้ว คนนู้นก็ว่าถ่ายรูปที คนนี้ว่าถ่ายรูปกัน ไหนเพื่อนเจ้าสาว ไหนเพื่อนเจ้าบ่าว ถึงไม่มีใครถามไถ่นี่ว่าได้กินข้าวกินปลากันแล้วไหม ทุกคนก็มาร่วมแสดงความยินดี ถึงมาเห็นก็ว่า แต่งตัวแต่งตัวนี่แหละครับ แต่งหน้าแต่งตาดีสวยแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีนี่นะ ไม่มีก็อีว่า มาอันนี้แหละ เดี๋ยวอันหน้าไปแล้ว มันไม่ใช่เลย เขาเล่นกันมาประมาณนี้ คือว่ามาร่วมแสดงความยินดีกันเลยว่า สวยหล่อกันแล้วอันรู้นะ แต่ตัวเองก็ยินดีด้วยนะ ก็ให้มีลูกผัวปีตายปีให้แต่ไหนใจและอยู่กันเป็นไม้เท้ายอดทอง ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรกันเลยนะ อยู่กันจนว่านู่นเนี่ยแก่เฒ่านู่นแหละ ให้เป็นงานแต่งครั้งเดียว ไม่ต้องมีงานต่อไปแล้ว ก็แบบเต็มที่กันทุกคนแบบว่า มึงถ่ายรูป กูถ่ายรูป คนนู้นก็ว่า มามุมนี้ด้วย มุมนี้ด้วย ลากกันไปลากกันมา ถึงเจ้าบ่าวข้าวปลาก็ไม่ได้กินที เพราะว่าโตกับปานั้นก็อีใจอะ หน้างอเลย หน้างอ ยืนก้มหน้าไม่รับแขก ไม่ยิ้ม ไม่หัว ไม่อะไรกับใครแล้ว เพราะว่าไม่ไหวแล้ว ถึงภาพที่มันออกไปก็เหมือนว่าเจ้าบ่าวถูกบังคับมา แต่จริงๆ แล้วไม่ได้ เจ้าสาวออกมาเปิดตอนหลังว่า ไม่ได้กินข้าวกันที เหนื่อย เหนื่อยเต็มที่ เจ้าบ่าวเหนื่อยเต็มที่ ก็ว่าแขบๆ ให้มันเสร็จ ให้มันจบ จะได้ไปกินข้าว จะได้หายเหนื่อยสักที งานมันยืดเยื้อ เข้าใจไหม งานแต่งงานนะ ไหนจะรอบเช้า ไหนจะเข้าโบสถ์ล่ะ แล้วแต่งตามพิธีคริสต์ ถึงนั้นพอกลางคืนก็เลี้ยงฉลองกันแล้ว ปาร์ตี้กันแล้ว เห็นไหม เหนื่อย คนมันเหนื่อยนะ อย่างว่าแหละ ถึงว่าอีว่า งานนี้ผิดพลาด ไปงานหน้าแล้วก็ไม่ได้ เดี๋ยวอีโตหัวแตกแล้ว เพราะฉะนั้นก็โอเคนะ เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าเจ้าบ่าวนะ ถ้าว่างานแต่งงานไหนนั้น กินแต่ก่อนให้อิ่ม และถ้าทำธุระอะไรก็ทำให้เสร็จแต่ก่อน ไม่ใช่มายืนหน้าหักหน้างอ เหมือนถูกเขาบังคับไม่มาแต่ง บัดสีเขาเด้ <laughs> ครับผม เป็นข่าวหนุกๆ นะ เอามาฝาก พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับช่องดีเดย์นิว ฝากติดตามกันพี่น้องเออ เป็นกำลังใจให้กัน ดีเดย์นิว อย่าลืมช่วยกันแชร์ ช่วยกันติดตาม ช่วยกันกดซับสไครบ์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม